สวัสดีค่ะเอาผลรางวัลออกแล้วไม่รู้ว่าได้มีเฮกันบ้างหรือเปล่านะคะ วันนี้แอดก็จะมาสรุปให้ว่าของตัวเลขอาจารย์ท่านใดเข้าบ้าง ของอาจารย์เจี๊ยบก็เข้านะคะ แตกบนแตกล่าง แต่ไม่รู้ว่ามีใครสนใจหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่ไปสนใจกันตัวเลขหางเดียว ถ้าสนใจตัวเลขหางเดียวโอกาสพลาดก็จะมีสูง หลายหาง 4-5 หางไม่พลาด แต่เราติดไว้ดีที่สุดแอดก็จะมาสรุปให้ว่าตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้างลองติดตามดูนะคะ ไม่พลาดทุกคลิปของอาจารย์เจี๊ยบก็เข้าเกือบทุกงวดแตกทุกงวดงวดที่ผ่านมาก็เข้าเช่นกันนะคะลองติดตามไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยก็เช่นกันลองติดตามไว้นะคะเอาแอดจะให้ดูว่าของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้างว่ามีเฮกันกี่ท่านบ้างนะคะยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะคะอยากให้ถูกทุกๆคนเลยไม่รู้จะทำยังไงพอตัวเลขดังมากๆก็หลุดล่องลอยหายไปเลยก็มีบางทีนะคะอยากให้ถูกจริงๆเพราะจะได้ปลดหนี้กันเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินกันค่อนข้างเยอะเศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ค่อยดีเลยไม่รู้ว่าท่านใดมีเฮก็ทักทายเข้ามาได้ท่านที่ถูกมีโชคแอดก็ดีใจด้วยเป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนท่านที่พลาดแล้วก็ มาสู้กันใหม่นะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยมาสู้กันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยเอามาดูตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้างให้ดูเลยนะคะเอามาดูกันต่อเลย เอามาดูตัวเลขกันเลยนะคะของอาจารย์เจี๊ยบเองนะคะปล่อยต่อไม่รอใครปล่อยต่องวดนะคะปล่อยต่องวดของอาจารย์เจี๊ยบให้ไว้เลข9เลข9จับคู่ให้96 90และ03เน้นๆสีแดง96 90และ03ล่าง16มา61ข้างบนมา96ตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเด้งบนเด้งล่างติดตามไว้นะคะปล่อยต่อไม่รอใครแอดลงคนแรกเลยก็คือแอดเป็นเจ้าของตัวเลขเพราะฉะนั้นตัวเลขจะลงก่อนใครเพื่อนเลยมาแตกทุกงวดเลยนะคะติดตามรอไว้ได้เลยนะคะเอามาตามต่อนะคะตัวเลขหลุดวงในหลุดวงในให้ไว้926จับคู่ให้26 29และ69เข้า96เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นติดตามรอไว้สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะชอบชุดไหนก็อย่าลืมแคปไว้นะคะเพราะว่าตัวเลขชุดไหนมาชอบมานะคะอ้าวตัวเลขป้ายทะเบียนรถลูกชายปกตินะคะเขาขับคันไหนเราตัวเลขรถมักจะมานะคะ 69 96 96 92 นะคะ 9692 ชอบมาตัวเลขที่เหลือก็จะเป็น 62 92 99 หรือ 92 อยู่ตรงนี้นะคะกลับไปกลับมาเมื่อแตกแล้วจะต้องมาอีกนะคะตัวเลขถ้าออกแล้วต้องมาอีกติดตามไว้แอดลงในสายด่วนอยู่นะคะสายด่วนก็ลงให้แล้วก็ ตัวเลขแม่นมากเอาตัวเลขเอารถน้องสาวก่อนรถน้องสาวงวดที่ผ่านมาเข้าไป4ตัวเลย6978 6978 3ตัว978ตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับงวดนี้มา6996อีกแล้วจะมาตัวเลขอะไรยังไงต้องติดตามรอไว้อันนี้รถน้องสาวเขาก็ถูกของเขานะคะแต่แอดไม่ได้ซื้อนะคะเอามาตามต่อนะคะ แม่นมากแม่นมากแอดก็ลงให้นะคะแม่นมากวิ่งรูดไปที่เลข6เด่นไปที่เลข6จับคู่ให้16ผลรางวัลมา61ล่าง61ล่างปังมากๆติดตามไว้อย่าลืมถ้าใดชอบชุดไหนแคปหน้าจอไว้แล้วแจ้งแอดว่าอยากได้ชุดไหนจะเอามาฝากมาตามต่อเลขกลมเกตนุชให้ไว้3หางก็คือ64 69และ89 64 69และ89มาที่96นะคะชุดไหนแม่นแอดเอามาฝากนะคะอ้าวแม่นยำชัดเจนเป็นที่น่าเสียดายให้ไว้ที่เลข9มาวิ่งรูดเลข9นะคะเข้าเต็มๆเช่นกันจับคู่ให้95และ97 95และ97มาตรงกลาง96จับคู่มาตรงกลางคือ96นะคะมาตามต่อนะคะ ตามต่อล่างชุดพี่ล่างชุดน้องชุดพี่และชุดน้องล่างนะคะให้ไว้แค่61และ91 61และ91มาเต็มๆที่61ตรงตรงไม่ต้องกลับเลยตามต่อนะคะปังมากๆเลยเอ้ามีใครโชคดีบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ลิขิตโชคลิขิตโชคให้ไว้เลข6เลข6หางเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวเท่านั้นรูดวิ่งรูดก็แตกบนแตกล่างเข้าตั้ง3ตัวเลยนะคะ61ล่างแล้วก็696บนมาตามต่อนะคะ รัฐบาลบนนะคะให้ไว้671จับคู่ออกมา61 71และ76มาที่ล่าง61บนกันล่างล่างกันบนอย่างที่แอดบอกก็มา61ตรงๆนะคะ มาตามต่อนะคะตัวเลขด่วนที่สุดลับเฉพาะด่วนที่สุดลับเฉพาะติดตามจับตามองไว้เลยชุดนี้ด่วนที่สุดลับเฉพาะนะคะให้ไว้964และ91 964และ91จับคู่ 64 94 และ 96 64 94 และ 96 แล้วก็ล่าง 91 กันไปที่ 61 มาแตกบนล่างมา 96 บน 61 ล่างนะคะ จับตามองไว้ได้เลยนะคะ แตกจริงแตกจัง อ้าวตามต่อเลขรัฐบาลวงใน รัฐบาลวงในนะคะ 4 คู่ 4 หางนะคะ แตกทั้งลาวพัฒนาและรัฐบาลไทยแอดพยายามบอกว่า 4 คู่ 4 หาง เพียงแค่ จับไว้4หางก็ตัดบนตัดล่างเขาเรียกกลับไว้บนล่างเท่านั้นเองนะคะ แตกไปที่ 61 ให้4คู่เองก็แตกไปที่ 61 ติดตามรอไว้ไม่ว่าลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยไม่รู้ว่ามีท่านใดโชคดีมีเฮกันบ้างหรือเปล่าแอดก็เอามาฝากทุกๆชุดเลย ท่านใดชอบอาจารย์ ชอบชุดไหนนะคะแคปหน้าจอแล้วแจ้งอาจารย์ได้ทางใต้เมนได้เลยนะคะ จะเอามาฝากทุกๆชุดเลย ท่านที่โชคดีนะคะแอดก็ดีใจด้วยเป็นอย่างมากเลย ส่วนท่านที่พลาดโอกาสก็มาสู้กันต่อไปนะคะ
ดูแล้วเป็นไงบ้างคะ ไม่รู้ว่าได้ตามกันบ้างหรือเปล่า อย่างตัวเลข4หาง4ชุดก็เหมือนกัน4คู่เท่านั้นเอง แตกบ่อย เขาเรียกว่าน้อยนักที่จะหลุด ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยเข้ามาตลอดเลย ไม่รู้ตามกันอยู่หรือเปล่า ยังไงก็ท่านใดที่โชคดีแอดก็ดีใจด้วย ส่วนท่านที่พลาดโอกาสก็มาสู้กันต่อไป แอดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลย อยากให้ถูกทุกๆท่านเลยนะคะ อยากให้ปลดหนี้ปลดสินเพราะหลายคนเป็นหนี้กันเยอะ ทักทายเข้ามาเยอะเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายมากมายเลย ไม่ว่าจะเรื่องไม่สบายกันพ่อแม่หรือญาติพี่น้องป่วย ลูกป่วยตัวเองป่วยก็ค่อนข้างเยอะ อยากให้ปลดหนี้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไปกู้หนี้ยืมสินมีดอกเบี้ยอีก ไม่เหมือนคนที่มีแล้วเขาก็มี ทุนมีเงินต่อเงินนะคะ ไม่เป็นไรเรามาสู้กันต่อไปด้วยกันกับขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขทุกสำนักเลยนะคะ ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านกับขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามและรับชมยังไงก็ขอให้ทุกท่านสู้กันต่อไปแอดเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนอย่าลืมนะคะ ปล่อยต่อไม่รอใครปล่อยต่องวดปังมากๆนะคะ ติดตามไว้ของอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดลงคนแรกทุกครั้ง ลงคนแรกก็คือเจ้าของช่องจะลงก่อนทุกครั้งอาจจะ1วัน2วันแล้วแต่แอดสะดวกเมื่อมีเวลาแอดก็จะรีบลงนะคะเอาคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ